สวัสดีค่ะทุกคนนิวขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ ตรงไหมเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทุกๆคนสบายดีกันนะคะ ส่วนนิวก็เหมือนเดิมค่ะนิวก็สบายดี ครอบครัวนิวก็สบายดีค่ะ วันนี้นิวตั้งใจที่จะมาทำคลิปสั้นๆค่ะในการแจ้งนะคะ แจ้งเปลี่ยนชื่อช่อง แต่เดิมทีเนี่ยชื่อจะชื่อชื่อช่องของนิวก็คือ Week Story นะคะ Week ก็คือนามสกุลของคุณ ซี เจ ค่ะ ของสามีนิวเองเนาะซึ่งคุณ ซี เจ เป็นคน ร่วมออกความคิดเห็นในการสร้างชื่อนี้ขึ้นมานะคะ แต่ด้วยแต่ด้วยสาเหตุ เวลาผ่านไปใดๆหลายๆอย่างเนาะ เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนชื่อช่องไม่เชิงจำเป็นแต่แบบ ยังไงอ่ะนิวนะคะนิวมาคิดมาไตร่ตรองดูคิดว่าเออเปลี่ยนชื่อช่องดีกว่าจากนามสกุลของสามีของนิวนะคะคือคุณซีเจเปลี่ยนมาเป็นชื่อนิว New Story ดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า หลายๆอย่างค่ะก็คือหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยด้วยหลายๆสาเหตุก็คือ หลักๆเลยก็คือด้วยสายงานของคุณซีเจเขาเนาะแล้วก็ อาจจะมีร่วมเฟรมบ้างแต่คงจะไม่จริงจังเหมือนช่วงแรกๆที่นิวทำคลิปกันนะคะจะเชิงเป็นเชิงลักษณะคลิปของครอบครัวก็เลยชื่อ Week Story เนาะแต่พอเวลาผ่านไป หน้าที่การงานของคุณ ซี เจ ที่มีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะเป็นยังไงอ่ะคุณ ซี เจ เขาก็ไม่สามารถที่จะร่วมเฟรมในคลิปได้แบบจริงจังเต็มที่เหมือนแต่ก่อนเนาะแล้วก็บวกกับ พี่ทารากอนแล้วก็น้องน้ำรินเนาะด้วยความที่ว่าเขาโตแล้วเขาก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาซึ่งเขาก็บอกอยู่ว่าเขาอาจจะร่วมเฟรมบ้างแต่ว่าจะจริงจังแบบว่า นู่นนี่นั่นคือเขาก็มีความเป็นส่วนมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงเขาค่อนข้างที่จะวางระวังในเรื่องของโซเชียลเนาะซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกแต่ก็แต่เราก็ต้องเคารพสิทธิของเขาเนาะยิ่งพี่ทารากอนเนี่ยเขาจะแบบ อ่า คือจะถ่ายรูปหรือว่าจะอัดคลิปอะไรเนี่ยคือต้องคุยบอกเขาล่วงหน้าเพื่อให้เขารู้ตัวเขาจะไม่ชอบแบบว่าถ่ายคลิปโดยที่เขาไม่รู้ตัวเนาะแล้วก็ยิ่งมาตอนนี้นะคะน้องน้ำรินเนี่ยคือแบบค่อนข้างที่จะแบบเขาเขาจะใส่ใจเขาจะจริงจังมากพอเห็นนิวเริ่มตั้งกล้องเนี่ยทำอะไรเนี่ยเขาจะถามว่าแม่เออคุณแม่รูปนิวจะติดรูปของของของหนูจะติดเข้าไปในเฟรมไหมซึ่งก็ต้องถามเขาก่อนเพราะเพราะว่าน้องน้ำรินเขาก็มีความเป็นส่วนตัวสูงเขาค่อนข้างที่จะระวังในเรื่องของโซเชียลมากเขาไม่ค่อยแบบ ยังไงอ่ะ เขาเขาไม่ค่อยที่จะแบบให้ความใส่ใจที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในโลกโซเชียลมากนะคะซึ่ง พี่ธารากอนกับน้องน้ำรินเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบ อ่ายังไงอะมีความเป็นมีความเป็น ส่วนตัวสูงซึ่งถ้าสังเกตนะคะณ memory ใน Facebook ของนิวที่แต่ก่อนนิวจะโพสแบบบางทีก็จะมี memory เข้ามาแบบว่าเออปีนี้นะมีรูปแบบว่าครอบครัวมีกิจกรรมกิจกรรมครอบครัวมีรูปของเด็กๆนิวจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าส่วนตัวหมดจะปิดหมดเพราะว่าด้วยความที่ อย่างเงี้ยแหละค่ะสาเหตุ พี่ธารากรกับน้องน้ำรินเขาไม่ค่อยที่จะยังไงอะให้ความสนใจกับสื่อโซเชียลมากนัก ด้วยบวกกับคุณสาบวกกับคุณซีเจด้วยค่ะ คุณสามีนะคะ ด้วยหน้าที่การงานของเขาด้วยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าเข้าเฟรมมามามาในคลิปมากนัก แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมช่วงแบบวันหยุดอย่างเรามีแผนที่จะเดินทางไปพักร้อนที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เมืองไทยนะคะ ก็อาจจะมีบ้างแต่คือเขาก็จะรักษาแบบว่า ยังไงอะ ความเหมาะสมในการที่จะมีคลิปเขาบ้างในนั้นนะคะ คือแต่ก็ต้องอบอกเขาแล้วก็ขออนุญาตจากเขาก่อนไม่ใช่ว่ามัดมือชกเขาแล้วก็แอบถ่ายเขาตอนที่เขาไม่รู้ตัวคือเขาไม่ชอบต้องคุยกับเขาก่อน ซึ่งเราก็มีการตกลงกันค่ะนิวก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าเกิดมาถึงณจุดนี้ด้วยหลาย ๆ อย่างเนาะหน้าที่การงานของคุณซีเจแล้วก็เด็ก ๆ เริ่มโตกันแล้วต้องการมีความอ่าเป็นมีมีต้องการมีความเป็นส่วนตัวในเรื่องของ สื่อโซเชียลเนาะนิวก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น New Story แทน หลังจากนี้ก็จะเป็นจะก็จะเน้นนิวค่ะนิวจะเป็นอ่ายังไงอะ เจ้าของช่องหลัก ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Family ก็คือครอบครัวนะคะนิวก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อ New Story แทนค่ะ แล้วก็ในเพจที่ Facebook ด้วยนะคะนิวก็เปลี่ยนเป็น New Story เหมือนกัน ซึ่งจะไม่ค่อยลงรูปของเด็กๆก็จะเป็นแบบว่ายังไงปะปายเห็นแบบไม่เต็มที่อะไรเงี้ยคือแต่รูปรูปก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะปล่อยไว้แล้วก็จะไม่ไปลบไม่ไม่แบบไปปิดกั้นแบบเป็นส่วนตัวนะคะ ก็คือจะปล่อยแต่หลังจากนี้ก็จะเป็นก็จะเน้นจะเป็นนิวแล้วก็สาระนู่นนี่นั่นแทนค่ะ ก็จะไม่ค่อยเห็นเด็กๆ แล้วก็คุณสามีบ่อยเหมือนอย่างแต่ก่อนเนาะซึ่งคลิปนี้นิวก็อยากจะมายังไงแจ้งไว้ค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงชื่อจาก Week Story นะคะนามสกุลของสามีเป็น New Story แทนก็คือ New นะคะ เรื่องราวของนิวค่ะหลังจากนี้เนาะนิวก็จะแบบยังไงอะ เล่าโมเมนต์แล้วก็มีความเป็นตัวเองมากขึ้นโดยที่ไม่ได้ร่วมเฟรมกับแบบ ในเชิง Family มากแบบครอบครัวมากนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้นะคะ ยังไงก็ขอเพื่อนๆยังคงติดตามพวกเรานะคะ แล้วก็ยังไงอะ เป็นกำลังใจให้พวกเราไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ สุดท้ายนี้นิวก็ขอเพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ เพื่อนๆจ๋าโชคดีกันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย